ข้าวที่เป็น commodity เนี่ยนะฮะไปเรื่อยๆเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันจะมันจะอยู่ที่ ต้นทุนในการประกอบการเนี่ยของแต่ละประเทศ แล้วถ้าเป็นข้าวที่ไม่ไม่กังวลนะว่ามันเป็นออร์แกนิกหรือเปล่านะฮะ การ ทำงานเนี่ยนะถูกต้องตามกฎกติกาไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการปล่อยคาร์บอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ อะไรใช้ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยนะ ถูกต้องตามกติกาหรือเปล่าเนี่ยนะถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ไม่แคร์อย่างนั้นเนี่ย มันตลาดมันมันแล้วเราไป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  dump ตลาดเข้าไปสู้กันอย่างนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับถอดกางเกงสู้ ไปเรื่อยๆนี่เจ็บทั้งคู่ฮะ
<chuckles> เออใช่
เจ็บกันหมดเลยนะแต่แต่ว่าผมว่าถึงเวลาเนี่ยที่เราเนี่ยจะต้องขยับเนี่ยมา แล้วมาเน้นสินค้าบูติกแล้วเราทำได้นะแล้วผมคิดว่าไอ้เกษตรกรไทยนี่แหละนะมีความชำนาญเนี่ยเป็นพิเศษเลยที่จะทำเพียงแต่ว่ามันต้องมี
ฮะ
ทีมไม่ว่าจะเป็นทีมฝั่ง marketing ทีมของกระทรวงพาณิชย์อะไรที่จะไปแล้วเนี่ยนะฮะเอาไอ้เนี่ยไปสู่
อืม
ไปเปิดประตูให้เขาเนี่ยเข้าไปในตลาดโน้นตลาดนี้เนี่ยนะให้มันคล่องตัวขึ้น วิธีการขายเนี่ยวิธีการติดต่อเนี่ยเวลานี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะนะ
ครับ
สมัยก่อน <laughs> จะติดต่อขายขายข้าวได้เนี่ยนะถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยไม่มี
โอ้
channel เดิมไม่มีทางเลย
สมัยก่อนค้ายาก
อ่าพอมันออกมาเป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วมันผมว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะไอ้ไอ้ไอ้การขายในลักษณะที่เป็นเป็น ด้ามใหม่นะช่องทางใหม่และเป็นลักษณะของการใช้ระบบดิจิทัลอะไรต่างๆมีแต่จะเยอะขึ้น
ก็ยังหวังว่าอีกหน่อยเราก็อาจจะขายข้าวสู่ภัตตาคารเชนภัตตาคารเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาเข้าไปถึงผู้ส่งออกผู้อะไรนะ เกษตรกรขายให้กับภัตตาคารเลย อย่างเงี้ยมันถึงจะเจ๋งจริง หมายว่าเกษตรกรตั้งกลุ่มขึ้นมาเลยนะว่า ภัตตาคารคุณมีเชนภัตตาคารคุณมีร้อยสาขาพันสาขาก็แล้วแต่ คุณสามารถสั่งข้าวจากเกษตรกรโดยตรง ปลูกตามที่คุณต้องการเลย พันธุ์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็โปรโมทไปเลยในร้านคุณเนี่ย พันธุ์นี้มีเฉพาะร้านผมเท่านั้น จากดอย ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สมมติอย่างนี้
นั่นแหละนั่นแหละต้องขนาดนั้นต้องขนาดนั้นฮะฮะ
โอ้โหเจ๋งเลย คุณต้องมากินที่นี่ คุณจะได้ข้าวที่แบบรสชาติไม่เหมือนใคร มีกลิ่น แต่ผมรู้สึกจริงๆนะว่ามันมีความเป็นเอกยูนิคอะเวลากินเนี่ย เฮ้ย มันก็กลิ่นมันก็แปลกดี แล้วก็มันก็มีรสชาติที่นุ่มลิ้นดี เทียบกับที่เราไปกินร้านทั่วไปมันต่าง พอมันต่างปุ๊บเนี่ยเราจะติดใจร้านนี้เลย
อ่ะทุกประเทศเขามีอย่างนี้หมดอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะลองไปซื้อนี่ดิฮะไอ้สตรอเบอรี่
เออฮะ
นะ จากแหล่งนี้จากแหล่งนี้พันธุ์นี้พันธุ์นี้อะไรเนี่ยนะแต่ละอันมันมีข้อแตกต่างนะ
เออใช่ใช่เขามีเขามีเขียนชื่อเลย เออ
ไปฝรั่งเศสเนี่ยลองไปซื้อชีสเนี่ย มาจากแหล่งนี้มาจากวัวแบบนี้แบบอะไรแต่ละอันนี่เขาสร้างเขาคือวิธีดึงราคาขึ้นคือสร้างความแตกต่าง
เออ เออ ครับ นั่นแหละครับ นี่คือการตลาดที่แท้จริงนะครับ กระทรวงพาณิชย์ทำไม่เป็นนะ
ยังวนอยู่ยังวนอยู่แบบแบบโบราณอยู่
ฉะนั้นต้อง ครับก็ฝากฝากรัฐมนตรีคนใหม่นะรัฐมนตรีพาณิชย์คนใหม่ที่จะมารับงานในรัฐรัฐบาลหน้า ถ้าได้ฟังคลิปนี้กรุณาคิด คำนึงถึงเรื่องประชาชนด้วยนะครับว่าประชาชนเขายากจนมากนะฮะถ้าเราจะยกระดับความเอ่ออยู่กินอยู่กับเขาก็คือเพิ่มรายได้อย่างเดียวการเพิ่มรายได้คือเพิ่มราคา นะฮะอย่างนั้นการเพิ่มราคาคือหาตลาดที่เป็นพรีเมียมอย่าไป เอาตลาดที่มันเททิ้งไม่เอาเลิกเถอะเลิก